สวัสดีครับ ผมจิงโจ้นะครับจิงโจ้ไรเดอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดู ATV นะครับ เรียกว่าเป็นโฉมใหม่ล่าสุดของค่าย L&P เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ก็ยังคงเป็น body ใหญ่เหมือนเดิมนะครับผมแต่ shape นะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมเปลี่ยนรูปทรงหมดเลยนะครับผมรุ่นนะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าเจ้า Fox นั่นเองนะครับผม Fox นะครับ สองร้อยซีซีนะครับผมมาดูหน้ากันนะครับทำไมถึงเรียกว่า Fox นะครับผมว่าหน้าเขาก็จะเหมือนหมาป่าเหมือนกันนะครับ ดูดีๆนะฮะ ผมเปิดไฟให้ดูนะฮะ นี่เป็น body ใหม่โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เห็นไหมฮะสวยนะครับ ผมว่าสวยนะ โอเค เดี๋ยวมาพามาดูรายละเอียดรถไปพร้อมๆกันนะครับผมเดี๋ยวพามาดูทั้งหมดสามสีเลยนะครับ ตัวนี้มีสีดำนะครับ สีดำเงา สีเขียวอาร์มี่นะครับ เขียวทหารนั่นเองนะครับ แล้วก็สีแดงเงานะครับผม โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับอันดับแรกนะครับ หน้าจอนะครับเป็นดิจิตอลเหมือนเดิมนะครับ แต่เขาจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ สวยงามนะครับ แบบใหม่ล่าสุดนะครับ ผมมีตำแหน่งบอกน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ บอกไมล์ที่วิ่งไปนะครับ แล้วก็มีทริปบอกด้วยนะครับนี่นะครับ อ่า แล้วก็มีตำแหน่งบอกเกียร์ด้วยนะครับนี่นี่นะครับ N แล้วก็ R ถอยหลังนะครับผม แล้วก็สิ่งที่เขาพัฒนานะครับ เปลี่ยนไปนะครับ เกียร์นะครับดีมากๆเลยนะครับมาอยู่ด้านบนแล้วนะครับทำให้เรานะครับ ง่ายต่อการใส่เกียร์นะครับ ผมนี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะไม่ต้องก้มไปแล้วนะฮะไม่ต้องก้มตรงนี้แล้วนะฮะอยู่ข้างบนนะครับ ผม แล้วก็อันดับที่สองนะครับ เปลี่ยนไปนะครับ เบรกนะครับอยู่ที่มือเราแล้วนะครับทำให้เรา control ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ผมปกติตัว สองร้อยเนี่ยเบรกหลังจะอยู่ที่ขาขวาเรานะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะผมชอบมากๆเลยนี่นะครับนี่มีล็อกเบรกด้วยครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่นะครับผมเพื่อให้ตอบสนองต่อการใช้งานลูกค้าได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ของแถมครับเพิ่มมาอีกอย่างนะครับ มีที่ชาร์จ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับนี่นะครับผมดีมากๆเลยนะครับนี่นะฮะ แล้วก็นะครับเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ไม่มี balancer นะครับ สองร้อยซีซีนะครับ แต่เครื่องเขานะครับมีการพัฒนา ให้ไม่สั่นแล้วนะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้ครับนิ่มนะครับรับประกันว่านิ่มนะครับผมแล้ว torque นะครับ torque ต้นดีมากนะครับสำหรับเจ้า Fox นี้นะครับ เพราะผมกับทีมงานนี้นะครับ พาล่าสุดนะครับไป test เพชรบูรณ์มาแล้วครับ วิ่งประมาณ สอง วันนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลนะครับผม เครื่องทนนะครับ ผมใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคครับผม ก็อันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างจากเดิมที่เคยขายนะครับ มีจะฮัสกี้กับฮอร์เน็ตนะครับ เปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับผม แต่ความแข็งแรงยังเหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่รถจีนเหมือนเดิมนะครับผม อ่า นี่ครับ มี ปีกนกแยกอิสระเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีตัวอัจจารบีให้ด้วยนะครับ โครงสร้างเขาจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาดูไปรอบๆรถเลยแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ มาดูข้างหน้าก่อนครับ มีไฟครับ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ครับ สว่างนะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ หน้าเขาหล่อนะ ผมว่าหน้าเขาหล่อนะครับผม อันนี้เหมือน Transformer เหมือนกันนะครับนี่ <laughs> มี แอล อี ดี ข้างๆนี่ครับผม มีสีฟ้าด้วยครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำนะครับ จะเป็น daylight อยู่แล้วนะครับ แน่นะครับผม ถือว่าสวยนะครับ ออกแบบมาให้ทันสมัยกับยุคนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพามาดูสีเขียวขี้ม้ากันบ้างแล้วกันนะครับ สีนี้จะออกด้านๆเหมือนเดิมนะครับเขาเรียกสีเขียวอาร์มี่นะครับผม อ่า แล้วก็นี่นะครับ อ่า ข้างหน้านะครับ เปลี่ยนไปเหมือนเดิม เปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับ มี roll bar ครับ เป็น rack ให้ด้วยนะครับ ไว้ใส่ของครับ กันของร่วงนะครับผม หน้าหลังเลยนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังนี้นะครับ พนักพิงก็ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่นะฮะ วัสดุดีเหมือนเดิมนะครับ เหล็กคงทนนะครับผม แล้วก็ไฟหลังนะครับ ดูนะฮะ เปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ สวยนะครับ จะเปิดไฟให้ดูครับ ตอนนี้คันนี้ต่อแบตแล้วครับ เดี๋ยวเบรกหลังให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะนะรูปทรงสวยงามนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูสีแดงกันบ้างครับ สีแดงนะครับ สีแดงเงานะครับ ไล่จากด้านหลังไปด้านหน้าแล้วกันนะครับผม ท่อไอเสียก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มีทรงกลมนะครับผม แล้วก็ระบบดิสเบรกหน้าหลังเหมือนเดิมนะครับผม ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ ขับสี่คูณสองนะครับผม เครื่องส่งกำลังเป็นสายพานนะครับ มาขับขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับผม แล้วก็ยางก็เปลี่ยนไปนะครับ ลายดอกยางเปลี่ยนไปนะครับ แต่ยังคงความใหญ่นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็มีหัวบอลลากเทรลเลอร์ให้แถมไปด้วยนะครับ อ่า ส่วนสเปคยางเขานะครับ ตัวข้างหลังนะครับ ยี่สิบสองคูณสิบ ขอบ สิบ นิ้วนะครับผม เป็นแม็กอลูมิเนียมอลลอยนะครับผม อ่า ส่วนยางหน้านะครับ สเปคเขานะครับ ยี่สิบสามคูณเจ็ด ขอบ สิบ นิ้ว เช่นกันนะครับ เหมือนสเปคเหมือนรุ่นเก่าๆที่เขาขายอยู่นะครับผม เครื่องยนต์นะครับ ผมจะเป็นสูบนอนนะครับ เป็นระบบคาร์บูเรเตอร์สุญญากาศนะครับ นี่นะครับ อ่า เครื่องทนนะครับ รับประกันครับ และ torque ดีมากคันนี้นะครับ ถ้าเอาไปลากของผมแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยครับผม อ่า สีแดงนะครับ สีแดงก็สวยนะครับ มาดูข้างหน้ากันครับ อ่า ตัวนี้สามารถติด winch ได้เลยนะครับ นี่นะครับ วางตรงนี้นะครับ winch นะครับ นี่ดูเหล็กนะครับ เหล็กแผ่นหนานะครับ น่าจะหกมิลนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ส่วนโช้คข้างหน้านะครับ นี่นะครับ ดูครับ ดูการซับของเขานะครับ เห็นไหมฮะ ผมขยมให้ดูเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็มีการ์ดแฮนด์ให้เหมือนเดิมนะครับ Kevlar สวยงามครับผม อ่า ดูสติกเกอร์สีแดงครับ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ อ่า น่าใช้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ เพราะเขามีการพัฒนานะครับ เครื่องยนต์ไม่ไม่สั่นนะครับผม เบรกอยู่ที่มือหมดเลย แล้วก็เกียร์อยู่ด้านบนด้วยนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นโฉมใหม่ ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ น่าขับนะครับ เดี๋ยวผมจะคร่อมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ลักษณะท่าขับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็แฮนด์นะครับเขาจะ shape ขึ้นกว้างยิ่งขึ้นนะครับ ผมว่านะครับ ความรู้สึกผมนะ กว้างยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราขับขี่นี่นะฮะ มัน balance ดีนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ รุ่นนี้นะครับ ล้อด้านหน้าเขานะครับ จะยื่นออกมามากกว่าล้อหลังนะครับ ดูนะฮะเห็นไหมฮะ ทำให้การทรงตัว balance ได้ดียิ่งขึ้นนะครับทำให้การเกิดการพลิกคว่ำเนี่ยยากมากนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ไปลุยหินไปลุยขึ้นเขามาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเจ้า Fox นะครับ ผม เครื่องอึดนะครับ ทนนะครับ ผม อ่าส่วนน้ำมันที่เติมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับอ่านี่นะครับ เดี๋ยวเปิดใต้เบาะให้ดูนะครับ เปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ สิบสอง โวลต์ เก้า แอมป์นะครับ ผมมีฟิวส์ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีฟิวส์สำรองให้ด้วยนะครับ อยู่ถุงนี้นะครับ พวกหลังพวกเครื่องมือต่างๆนะครับ ผมนี่นะครับ อ่า น่าใช้นะครับคันนี้นะครับ ราคาไม่แพงด้วยครับ ได้ body ใหญ่ด้วยนะครับ วัสดุดีนะครับ มีประกันนะครับ ผม อ่าแล้วก็ service นะครับ ส่วนมากลูกค้าชอบถามผมนะครับ service ยากไหมนะครับ คุณโจ้ก็คือว่า ร้านมอเตอร์ไซค์ก็ทำได้นะครับ อ่าระบบเหมือนมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างเลยนะครับ เกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไกของเขาเนี่ยนะครับ ผมเข้าร้านมอเตอร์ไซค์ได้เลยครับ service ถ่ายน้ำมันแค่ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ อะไรทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรครับอ่านี่นะครับ maintenance ง่ายนะครับ น่าใช้นะครับ ราคาไม่แพงใช้งานได้หลากหลายนะครับ สำหรับเจ้า Fox นะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับสนใจนะครับ สอบถามผมได้นะครับจิงโจ้นะครับ ยินดีบริการนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ